สวัสดีครับโค้ชบอยไอ้ในแก๊งแว้นร้อยล้านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ซอยลาดวิถีซอย3นะครับแถวอนุสาวรีย์นะครับวันนี้จะพามาดูนะครับตึกแถวนะครับที่โค้ชบอยได้รีโนเวทนะครับวันนี้เป็นภาค2นะครับ ว่า ตึกนี้ได้สร้างนะครับได้รีโนเวทไปถึงไหนแล้วบอกเลยนะครับว่าเปลี่ยนโฉมไปตั้งเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับไปดูพร้อมๆกันตามมา ข้ามถนนระวัง ครับด้วยความว่าตึกเรานะครับเป็นตึกติดถนนนะครับทำอะไรก็ต้องระวังนะครับต้องคุมสแลนอย่างดีนะครับต้องปิดให้มิดชิดกันเศษไฟนะครับเศษฝุ่นและมลพิษนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเทศกิจหรือโยธามาบุกแน่นอนนะครับและปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ทรัพย์ตัวนี้มันอยู่ในเมืองครับเพื่อนบ้านซ้ายขวานะครับสังคมเมืองเพื่อนบ้านซ้ายขวานะครับอาจจะร้องเรียนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าทำไปได้ถึงไหนแล้วและสวยขนาดไหนมา ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับเรายกพื้นนะครับปรับอีกประมาณ10 กว่าเซนเพื่อให้ได้ระดับกับพื้นบ้านนะครับพื้นเพื่อนบ้านนะครับมันจะได้สวยเหมือนกันนะครับ เก็บสีปรับพื้นทุกอย่างเราทำใหม่หมดอันนี้ปูนกาวไว้สำหรับปูกระเบื้องนะครับเราใช้เวเบอร์ตาตุ๊กแก่นะครับผมเราใช้อย่างดีนะครับอิฐมวลเบานะครับ ด้วยความว่ามันเป็นบ้านเก่านะครับเราจะมาใช้อิฐแดงอิฐบล็อกมันก็ ไม่เหมาะนะครับเราต้องลดน้ำหนักโดยการใช้อิฐมวลเบานะครับคำว่าอิฐมวลเบาชื่อมันก็บอกแล้วครับว่ามวลเบาค่อนข้างมีราคาแพงแต่สามารถ save น้ำหนักได้ด้วยความว่าตึกมันเก่าเกิน50 ปีครับเราต้องลดน้ำหนักนะครับกันโครงสร้างทรุดนะครับป้า ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับเราได้ปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับของเดิมแต่ก่อนมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเราได้ทุบห้องน้ำออกแล้วเราย้ายห้องน้ำมาอยู่ข้างหลัง เราปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรบ้างเราปรับเปลี่ยนบันไดใหม่นะครับ ตามที่นะครับพี่สาวของโค้ชบอยอาเจ้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเขาไปดู หลักฮวงจุ้ยมาว่าบันไดต้องตกเลขคี่ต้องขึ้นทางด้านนี้ทุกอย่างเราเปลี่ยนตามหลักฮวงจุ้ยของคนจีนครับเรามาดูห้องน้ำกันครับมานะครับห้องน้ำก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ ห้องน้ำนะครับ เราเปลี่ยนสไตล์ใหม่แล้วแถมดูนะครับผนังเดิมนะครับ เหลืองนี่เราทาไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแต่ด้วยความว่าสีไม่ขึ้นคำว่าไม่ขึ้นคืออะไรครับมันเป็นเชื้อราครับผมปัญหาตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาสีกันเชื้อราหรือใช้สีน้ำมันในการลบรอยก่อนครับผม ลบรอยเพื่อ ให้เราทาสีจริงแล้วมันจะได้ขึ้นง่ายๆไม่งั้นมันจะเป็นคราบเหลืองๆแบบนี้ครับผมเนี่ยตอนนี้ทีมงานนะครับกำลังปูกระเบื้องในห้องน้ำอยู่นะครับเราทำใหม่หมดนะครับประปากระเบื้องระบบสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเดินใหม่หมดครับ ขึ้นใหม่หมดทุกอย่าง ไปดูข้างบนกัน เชิญครับเราจะพาโค้ชจะพาขึ้นไปดูชั้น2ตอนนี้ทีมงานเหล็กโค้ชบอยกำลังทำราวบันไดนะครับปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ของเดิม ไม่มีราวบันไดนะครับเราก็ได้ใส่ราวบันไดเข้าไปให้แล้วนะครับเพื่อให้อย่างน้อยมีผู้สูงอายุจะได้มีราวบันไดในการจับเยอะแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานก็มาลุมอยู่ปูกระเบื้องนะครับทุบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับตอนนี้ให้ทีมงานทำงานไปก่อน นะครับ ชั้น2ก็ทำห้องน้ำไปได้แล้วทำราวบันไดทาสีเดินไฟใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูชั้น3กันดีกว่าครับเพราะชั้น2กับชั้น3หน้าตาจะคล้ายๆกัน นะครับชั้น3เราได้ปรับเปลี่ยนไปอะไรไปบ้างนะครับเดินไฟนะครับเห็นไหมพามาดูวิวนะครับพามาดูวิว เราจะได้ใช้พื้นที่ข้างนอกนะครับบ้านอื่นไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เสียดายนะครับพื้นที่อีก4ตารางวา นะครับหายไปโดยเปล่าประโยชน์ถ้าคุณทำเป็นนะครับคุณจะได้ใช้พื้นที่4ตารางวา อย่างคุ้มค่านะครับมาดูกันปกติโดยทั่วไปนะครับตึกแถวโดยทั่วไปมักจะเป็นแค่ระเบียงโดยทั่วไปไม่ได้ออกมาใช้ประโยชน์อย่างโค้ชบอย โค้ชบอยได้เล็งเห็นประโยชน์ในการใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับโดยการใส่ราวกันตกนะครับและออกมาใช้งานได้เราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับตอนนี้เราก็ปูกระเบื้องแกรนิโต้ไปนะครับสวยด้วยนะครับตอนนี้ทีมช่างก็ย้ายขึ้นมานอนอยู่ชั้น3กันหมดนะครับข้างหลังนะครับเรากำลังจะต่อนะครับเพื่อใช้พื้นที่ด้านหลังให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับเราจะต่อยังไงมาดูนะครับผมมาดูกัน นะครับ ทีมงานเห็นไหมครับว่าทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้ บ้านข้างๆซ้ายกับขวาใช้พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์มากแต่เราเลยครับดัน นะครับทำมาแค่2ชั้นชั้น3กับชั้น4ไม่ได้ประโยชน์ด้านหลังเลยครับแล้วกลายเป็นว่าบ้านเพื่อนบ้านนะครับน้ำก็ไหลมาใส่เราปัญหาก็มาลงที่เราเพราะเราต่ำกว่าเขานะครับเราก็เลยต้องต่อข้างหลังให้เหมือนกับเขาเพื่อ ไม่มีการรบกวนซึ่งกันและกันนะครับผมต่อได้นะครับจริงๆแล้วตรงนี้ต่อได้แค่คุณต้องขออนุญาตให้ถูกต้องโค้ชบอยก็ได้ทำถูกต้องนะครับก็คือไปขออนุญาตเพื่อจะต่อเติมชุดข้างหลังนะครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ยครับให้มันดู ไม่เพื่อนบ้านน้ำจากเพื่อนบ้านซ้ายขวาไม่หล่นมาใส่เรานะครับให้มันเหมือนกันนะครับผมไปดูข้างบนครับไปดูข้างบน บันไดที่เรากำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับแต่ก่อนไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับแต่ก่อนนะครับมันขึ้นทางนี้ครับขึ้น3ขั้นปุ๊บตรงนี้เป็นชานพักนะครับเสร็จปุ๊บมันก็ดิ่งขึ้นอย่างนี้เลยนะครับดิ่งขึ้นแบบนี้เลยตรงนี้เราเทใหม่นะครับลองดูดีๆนะครับเห็นคราบปูนไหมช่องนี้เราเทใหม่เพื่ออะไรครับเราต้องการปรับเปลี่ยนบันไดให้ถูกหลักเพราะของเดิมบันไดมันชันมากนะครับไม่รู้ว่า ผู้รับเหมาเก่าเขาคิดยังไงนะครับถึงทำบันไดที่ไม่ถูกหลักนะครับเราโค้ชบอยได้มาแก้นะครับแก้ใหม่หมดโดยการที่หล่อบันไดใหม่หล่อสดในพื้นที่เลยนะครับ ทำได้นะครับถ้าคุณมีทีมวิศวะที่ดีมีการออกแบบที่ดีนะครับแล้วได้ปรึกษานะครับเนี่ยโค้ชทำใหม่หมดนี่คือการหล่อใหม่หมดเลยนะครับ ช่างไวนะครับช่างไก่มีคนเดียวแต่เดินชั้นนี้เสร็จแล้วโหสุดยอดมากนะครับคนเดียวแต่ได้งานจริงๆนะครับผมถ้าคุณใช้ประโยชน์จากตึกแถวเป็นนะครับเล็งเห็น ทุกพื้นที่ทุกอนูตารางเมตรให้ได้ประโยชน์ต้องแบบนี้ครับเราสามารถเดินออกมาได้ลองดูจากบ้านคนอื่นนะครับไม่สามารถเดินออกมาได้เต็มที่ก็ได้แค่วางแอร์นะครับแต่เราสิครับ ออกมาตรงนี้นะครับเอาเก้าอี้มานั่งชิลๆจิบกาแฟดูวิวครับ วิวพันล้านนะครับนี่คือสวนหย่อมนะครับสวนสันติภาพนะครับตึกนี้ได้ location ตรงนี้เต็มๆนะครับได้อากาศแบบ high ครับราคาแพงนะครับคอนโดแถวนี้นะครับใกล้กับสวนสันติภาพนี้นะครับคอนโดนะครับห้องประมาณ 22 26 30 ห้องหนึ่ง 3-4 ล้าน 4-5 ล้านนะครับ แต่ตึกเนี้ย พูดถึงมูลค่านี่นะครับ นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้ก็คือ น่าจะมากกว่า 20 แล้วล่ะครับทำเป็นเล่นนะครับเพราะว่าวิวครับทำเลครับวิวก็สวยทำเลก็ดีใกล้อนุสาวรีย์เข้าออกก็ง่ายนะครับ ไปมาก็สะดวกนะครับผมเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า location ทำเลได้เปรียบมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมจะทำอยู่จะทำขายทุกอย่างก็ถือว่า happy นะครับกำไรแน่ๆถ้าคุณเลือกเป็นนะครับจริงๆทรัพย์แบบนี้ในกรมบังคับคดีก็มีนะแต่สู้กันแบบ เพราะตอนนี้นะครับคนกรุงเทพนะครับยิ่งเกิดโควิดขึ้นมาตอนนี้คนกรุงเทพโหยหาธรรมชาติครับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยครับ location ดีนะครับนี่ครับดูข้างหลังนะครับติดกับคอนโดติดกับสุพรีมคอนโดนะครับซึ่งเราก็ขออนุญาตทางสุพรีมไปแล้วว่าจะขออนุญาตต่อข้างหลังนะครับให้เหมือนบ้านซ้ายกับบ้านขวานะครับเพื่อให้ทางคอนโดด้านหลังของบ้านเรานะครับสวยแล้วคนที่อยู่ในคอนโดที่ติดกับห้องบ้านเราจะได้วิวสวยๆนะครับได้หลังบ้านสวยๆจากเราไปนะครับสุดท้ายนี้เป็นยังไงครับผมนะครับ นี่เป็นภาคที่ 2 เดี๋ยวในอนาคตจะมาดูกันต่อภาคที่ 3 ตอนนี้ทำไปได้ประมาณ 50% แล้วนะครับโปรดติดตามโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านได้นะครับบ้านหลังนี้จะจบออกมา สวยขนาดไหนโค้ชบอยศัลยกรรมทรัพย์ได้สวยขนาดไหน แม้กระทั่งทรัพย์ประมูลโค้ชบอยก็ศัลยกรรมแบบเวอร์มาแล้วนะครับ จากขี้เหร่จากเน่าๆจากอุบาทกลายเป็นเทพธิดาแล้วขายได้ภายในพริบตาโค้ชบอยทำมาหมดแล้วนะครับแล้วเรารอมาดูตึกนี้ดูนะครับว่าเป็นตึกที่เน่าที่สุดถ้าคุณไปตามดูภาคอื่นๆนะครับจะรู้ว่าเน่าสุดๆเป็นยังไงสุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ แต่ละ EP โค้ชบอยตั้งใจที่จะเอาประโยชน์และความรู้ที่อยู่ในหัวสมองโค้ชบอย ให้ทุกคนเห็นว่าโค้ชบอยมีอาชีพนี้ได้ยังไงนะครับ มีเงินใช้มีเงินเก็บและมีรายได้ทุกวันนี้จากการรีโนเวททรัพย์ขายครับผม ประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีมารีโนเวทขายนะครับ แล้วเราเจอกันใน EP ต่อไป สุดท้ายนี้โค้ชบอยขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้โค้ชบอยด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย